อัปเดตราคาทองคำนะ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับ ราคาทองคำเปิดตลาดณเวลา เก้านาฬิกาห้านาที โดยที่ราคาทองคำปรับลดลงบาทละ ห้าสิบ บาทนะ ทำให้ตอนนี้นะครับ ราคาทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ราคาขายออกอยู่ที่บาทละ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะก็สังเกตได้นะครับว่าราคาทองคำก็ทรงตัวอยู่ในระดับนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็บางวันก็หลุดหลุด ห้าหมื่นหนึ่งพัน ลงไปนิดนึงระหว่างวันบางทีก็ขยับผ่านขึ้นมาได้เลยทำนองเนี้ยวันนี้ก็เปิดตลาดก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพัน พอดีพอดีนะ โดยที่วันนี้นะสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ามีการประกาศภาษีของประเทศต่างๆระหว่างคู่ค้าระหว่างอเมริกากับประเทศ รอบๆโลกนะรวมทั้งประเทศไทยด้วยที่เพิ่งประกาศมาตอนเช้าวันนี้นี่เองนะก็ได้อัตราภาษีที่ค่อนข้างดีนะที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะโดยที่ได้เท่ากับที่ทางกัมพูชาที่กำลังมีปัญหาเหมือนจะมาได้ เจรจาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นอัตราภาษีที่ค่อนข้างดีนะอย่างน้อยก็เขาเรียกว่าดีกว่าคู่แข่งของเรานะก็คือดีกว่าทางเวียดนามที่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เท่ากับมาเลเซียที่เป็นเพื่อนบ้านเราที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะส่วนข่าวสารราคาทองคำตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เบิร์ดไทยทองจะมาค่อยๆเล่าให้ฟังกันนะฮะก็ไปดูกันก่อนเลยนะว่าราคาทองคำนะ ที่ตลาดนิวยอร์กเมื่อคืนนี้นะครับช่วงต่ำสุดอยู่ที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ช่วงสูงสุดอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบสี่ ฮะก็เหมือนกับว่าราคาทองคำเนี่ยคล้ายๆเดิมนะอย่างที่เบิร์ดไถ่ทองได้บอกมาหลายวันก่อนหน้านี้แล้วว่าอยู่ในลักษณะเขาเรียกว่า sideway down คือแกว่งตัวออกข้างสลับลงทีละน้อยทำนองนี้นะแต่ถามว่าทำไมเหมือนกับว่าราคาทองคำเนี่ยเหมือนกับ ค่อนข้างจะอ่อนตัวลงหน่อยๆนะแต่ว่าเช้านี้เหมือนราคาทองคำก็ยังไม่ได้ขยับเยอะฮะเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะตัวค่าเงินบาทมาช่วยไว้นะฮะโดยที่ตอนเช้าวันนี้นะครับค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์ก็มาช่วยให้ตัวราคาทองคำในประเทศเนี่ยไม่ลดลงไปเยอะเนื่องจากว่า ค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นส่วนค่าเงินบาทก็คืออ่อนลงนั่นเองนะก็เลยทำให้เหมือนกับว่า อ่า เขาเรียกว่ายังยืนยังยืนอยู่ได้ในระดับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนี้นะฮะส่วนเรื่องอื่นๆนะก็จะมีการประกาศอย่างที่บอกนะว่า ภาษีเนี่ยเริ่มประกาศเนี่ยหลายๆประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนทางฝั่งแคนาดาเนี่ยโดนโดนปรับเพิ่มจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็หลายๆประเทศอย่างฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยก็ได้เท่ากับไทยที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำนองนี้นะก็เหมือนกับว่าอัตราภาษีอ่ะได้ประกาศออกมาแล้วก็เหมือนเป็นการคลี่คลายสถานการณ์ใช่ไหมก็เลย ทำให้ตัวความน่าสนใจของด้านราคาทองอ่ะน้อยลงไปหน่อยนึงอะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็ต้องมาดูกันครับว่าเดี๋ยวจากนี้ไปนะจะเป็นยังไงบ้างแต่ก็มีข้อมูลที่ น่าสนใจเกี่ยวกับราคาทองคำเหมือนกันนะก็คือธนาคารกลางนะของทั่วโลกเราเนี่ยนะต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะในไตรมาสสองที่ผ่านมาเนี่ยซื้อทองคำไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้าตันซึ่งต้องบอกว่าลดลงหนึ่งในสามเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกนะทำให้เหมือนกับว่า การซื้อทองคำในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ในระดับต่ำสุดในรอบ สาม ปีนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยก็เป็นไปได้นะว่า ธนาคารกลางทั่วโลกเขาเขาเขาเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยซื้อแล้วนะไอราคาทองแพงๆเนี่ยเขาไม่ค่อยซื้อแล้วทำให้เหมือนกับราคา เขาเรียกว่ายอดจากของการซื้อเนี่ยต่ำสุดในรอบ สาม ปีเลยนะก็ผมว่าเป็นข้อมูลนะเป็นข้อมูลว่าถ้าหากว่าใครที่หากว่าอยากจะซื้อแล้วเก็บไว้ยาวๆราคาช่วงนี้อาจจะไม่ได้เป็น ราคาที่น่าดึงดูดใจนะถ้าหากว่าเราวัดจากทั่วโลกเนี่ยนะที่ธนาคารกลางแต่ละประเทศเนี่ยเขาเขาเขาเข้าซื้อนะเขาเหมือนเขาเข้าซื้อน้อยอ่ะก็ก็ก็ฟังฟังไว้นะใครที่เหมือนกับว่าเฮ้ยซื้อทองเก็บระยะยาวมีแต่ขึ้นอ่ะแต่ตอนนี้เขาซื้อน้อยลงนะแต่ก็ไม่แน่หรอกครับเพราะว่าสถานการณ์ทองคำเนี่ยมันก็มีอะไรที่เข้ามากระทบได้เยอะใช่ไหมสถานการณ์ต่างๆเนี่ยอย่างตอนนี้โอเคแม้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 จะเหมือนกับว่าคลี่คลายไปก็เลยเหมือนกับว่าราคาเนี่ยไม่ได้ไปไหนมาทักสัปดาห์นึงแล้วรวมทั้งเมื่อคืนเนี่ยก็มีการประกาศภาษีมาจริงๆก็เลยเหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ยสภาพก็คือค่อนข้างจะนิ่งๆนะก็รอดูว่าจะมีอะไร เกิดขึ้นจากนี้อีกต่อไปไหมนะฮะทำให้ตอนนี้นะฮะตัวราคาทองคำในตลาดโลกแนวรับเนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบ นะก็ต้องจับตาดูต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะส่วนราคาทองคำในประเทศครับแนวรับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อย นะครับแนวต้านก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้มาสักพักนึงแล้วก็ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันต่อไปถ้าหากว่าใครสนใจเรื่องราคาทองคำก็ติดตามช่องเบิร์ดไถ่ทองนะเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเอาข่าวสารเรื่องทองคำมาบอกกันตลอดทุกวันแน่นอนเลยนะส่วนใครที่ดูเป็นประจำอยู่แล้วนะฝากฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะหรืออย่างน้อยกดส่งสติ๊กเกอร์ใต้คลิปนี้ให้ก็ยังดีจะได้รู้ว่าที่เบิร์ดไถ่ทองทำคลิปทุกวันนี้ยังมีคนติดตามอยู่บ้างนะส่วนใครที่มีตั๋วจำนำนะอยากปลดล็อกเงินสดนะติดต่อเบิร์ดไถ่ทองได้เลยนะรับซื้อตั๋วจำนำนะ ได้เงินส่วนต่างดีราคาราคาดีแน่นอนเลยนะประเมินราคาฟรีเพียงส่งตั๋วจำนำมาทางช่องแชทนะครับก็เจอกันใหม่วันหน้านะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ